สิพามาเบิง แม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง มื้อเช้านี้สูบน้ำ อันนี้ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองครูสมเด้อ อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่นี่สูบน้ำแล้วเรียบร้อย มื้อเช้านี้ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ เขาสิอยู่ข้างล่าง เขาสิอยู่บ่อดิน เขาสิอยู่บ่อดิน บ่อดิน บ่อแบบบ่อที่เอิ้นว่าบ่อผ้ายาง ก้นลงในดิน แล้วก็เอาผ้ายางมาเฮ็ดบ่อเลียนแบบธรรมชาติ นี่สิมีตัวใหญ่ๆ บาดที่นี่กะเลยเอาขึ้นมาแล้วกะ เขาสิมีตะไคร่น้ำมีหยังเกาะ ก็เลยมาขัด นี่เห็นไหม ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ กะบ่แม่นว่ามันสิเป็นสีดำเด้ มันก็เป็นสีทองค่ะ มันก็เป็นสีทอง อันนี้มันเป็นตัวผู้เนาะ ก้นมันสีขาวนี่ เดี๋ยวดูตัวเมีย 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 เออ นี่ตัวเมีย นี่ตัวเมีย ตัวเมียก้นดำ แล้วบัดที่นี่ข้างในก็สิสีทองอร่ามเลย แล้วก็ข้างนอกเขาก็สิเป็นสีนี่ แต่ว่าที่เอาขึ้นมาใหม่ๆน่ะ ที่มันมีสีเขียวสีหยังคือตะไคร่น้ำเกาะซื่อๆ อันนี้ หอยเชอรี่สีทอง พันธุ์เนื้อทองเปลือกทองนะคะ ที่ฟาร์มครูสมนี่จะเป็นพันธุ์เนื้อทองเปลือกทอง พันธุ์เนื้อทองเปลือกทองเห็นไหมคะ สวย สวยค่ะ สวย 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 อันนี้ขนาดตะไคร่อันนี้เกาะอยู่เด้นี่ เห็นไหม นี่เตรียมไว้จะส่งเพื่อนๆไปเลี้ยงต่อแล้วนะคะ มารับเองไม่ได้น็อกเนาะ แล้วทีนี้ก็จะมี มันสิมีพวกเล็กๆรุ่นสำหรับขุนอีก นี่ สำหรับขุนอีก อยู่ในนี้ 500 ตัว 500 ตัวค่ะ เตรียมส่งแล้วเด้อนี่เด้อ เตรียมส่ง ใครจะสนใจที่จะรับไปเลี้ยงต่อก็มารับได้เลยนะคะ ทักมาก่อนเนาะ ทักมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอาให้ดู เอารุ่นเล็กให้ดู นี่ค่ะ เนื้อทองเปลือกทองสวยงามแล้วก็กินอร่อยลวกจิ้มนะคะ หรือจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ติดต่อมาได้ ถ้าจะไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ นี่รุ่นนี้นี่ไปถึงบ้านก็ไข่เลยค่ะ มันไข่เลย อันนี้มันไข่แล้วนี่ เผอิญว่ารุ่นที่มันสมบูรณ์เต็มที่ ไข่แล้ว สมบูรณ์เต็มที่ รุ่นนี้ต้องเอาไปขุนไว้อีกสักประมาณ 2 เดือน เขาก็จะออกไข่ค่ะ นี่ ขุนไว้อีกประมาณ 2 เดือนออกไข่เลยค่ะ คันผู้ใดสนใจกะทักมาได้ ฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง สวนผักปลอดสาร ไข่มุก หนอนนกฟาร์มอยู่นำกัน เป็นเจ้าของเดียวกันของครูสมค่ะ ครูใกล้เกษียณ ปีหน้าก็เกษียณอายุราชการ แต่ว่าชอบในการเฮ็ดการเกษตร สวนผักผสมผสานปลอดสาร มีเลี้ยงหอย มีปลูกผักนางห้างหญ้าผักตามฤดูกาล ผัก ก็บ่ได้เน้นว่าสิขาย มากมาย ถ้าปลูกแล้วมันเหลือมันบ่งาม หรือว่ามันเหลือจากที่ แบ่งปันพี่น้อง หรือว่าแบ่งปันเพื่อนๆที่อยากมากินผักปลอดสารแล้ว ครูสมกะเอามาให้หอยเชอรี่สีทอง เอามาให้หนอนนก บ่อึดบ่อยากแต่แนวสิให้กินค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ผู้ใดมาสวนก็มาเก็บเอาเอง ใครที่มาสวนเก็บเอง เก็บเองบักมี่บักพริก เก็บบักพริก เก็บบักเขือ เก็บผัก กวางตุ้ง เก็บผักหอมบัวผักซี่ผักหอมป้อม ผักบุ้งธรรมดา บักเขือ เก็บได้เบิดค่ะอยู่ในสวน บักถั่วก็มี เก็บแล้วแล้วก็ ค่อยมาคิดค่าเสียหาย หรือว่าคิด เงินกันทีหลัง แต่ว่าเน้นให้ลูกค้าไปเก็บเองไหมคะ อยากให้ลูกค้าไปเก็บเอง หรือว่าถ้าใครอยากจะให้ส่งนะคะ ผักปลอดสารครูสมก็บริการส่งนะคะ ส่งไปจังหวัดต่างๆคันอยากกินผักปลอดสาร สนใจก็ทักมาเด้ออยากจะได้หอยเชอรี่สีทองไปเลี้ยงก็ทักมาเลยค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศเมื่อวานเมื่อ2 วันก่อนเมื่อ2 มื้อก่อนน่ะก็ 2 มื้อก่อนนั่นก็ส่งไปที่ เกาะสมุยน่าจะถึงถ้าไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ น่าจะถึงแล้วค่ะ โอเคเด้อโอเคเด้อค่ะ แฟนคลับหรือ พี่น้องปองปายหรือว่าผู้ที่ติดตามช่อง ของครูสม สวนผักปลอดสารกะ โอเคค่ะมื้อนี้ก็พบปะกับเพื่อนๆ เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ